สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับช่องวิสรรพาขมนะครับ มื้อนี้ได้เมนูนะครับ ลวกไส้ตันครับลวกจิ้มไส้ตันครับ มาเด้อแซ่บๆนำกัน แต่ก็ขอโทษขออภัยที่คนบ่กินนำนะครับผมมันก็มีอ่า เอฟ ซี หลายคนเขาบ่กินอยู่นะครับ มาลองมันคำแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นพวงเลย เป็นตาแซ่บดีน้ำจิ้มอย่างเด็ดเลยนะครับเนี่ยตำเอง อื้อหือ อืม อืมน้ำจิ้ม เนื้ออย่างเด็ดครับ อืม มันคำใหญ่มันก็แหลกยากอยู่ หาแนวใส่หย่ำมัน อืม กรึบกรึบดีเลยครับ แซ่บ ไม่ได้กินโดนเลย เสียงรถก๋วยเตี๋ยวปอกๆมาแล้ว นี่ครับ โหสุดยอดเลย ตอนแรกว่าสิตำ ลวกจิ้มดีกว่า แล้วเพิ่มรสชาติอีกครับ ของแท้นะบ่แม่นของปลอมเห็นคอมเมนต์เขาบอกว่า เป็นยอดอิหยังดอกเขาว่า มันยอดบอระเพ็ดครับ เมืองใด ก็มีการเอามาติดมาเติดหยังครับ แต่ว่ามันต้องคายแกนออกครับยำบ่ขาด ต้องคายออก ยำบ่ขาด เพิ่มรสชาติเข้าไปแล้วก็ จัดต่อเยิ้มๆครับ แจ่วเผ็ดเลย อืม เป็นคำเลย มาเบิ่ง เอ้ย น้ำจิ้มก็อย่างเด็ดเลยครับ เต็มคำเลย เหงื่อก็ออกเลยฮ้อน ตอนแรกว่าสิ เอาบักแข้งมากินกับอยู่ครับเอามาลองเบิ่ง เห็น เอฟ ซี เขาว่า กินบอระเพ็ดถ้ากินบักแข้งแล้วมันสิบ่ขม ตั้งแต่กินมาบ่เคยลองกินบักแข้งก่อนแล้วมากินบอระเพ็ดเลยครับ กินแบบใส่บอระเพ็ดเพียวๆไปเลย บ่มีดอกบักคงบักแข้งนะ มีแต่บักบอระเพ็ดนี่แหละครับใส่เข้าไปนะ หอมขึ้นดัง อีกคำนึงพี่น้อง ลืมอิ่มนะ คำใหญ่ๆโตๆนะ เฮ้ย สุดยอด อืม ฝั่งซ้ายโรงสีบ่ค่อยดีครับ มาแล้วฝั่งขวาฝั่งซ้ายมันหายไปสี่หนึ่งอ่ะ อ่ะ ทำนี่นะครับพ่อหอมปากหอมคอ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิสรรพาขมนะครับครับสวัสดีครับ